คืนนี้ผมจะพาคุณเดินลึกเข้าไปในป่าดงดิบที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่าง ป่าที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าลี้ลับ และเสียงกระซิบที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน มีเพียงคนไม่กี่คนเท่านั้นที่เคยได้ยินและรอดกลับมาเล่าเรื่องนี้ได้ ณัฐนักเดินป่าผู้ช่ำชองที่เชื่อว่าธรรมชาติไม่มีอะไรน่ากลัว แต่คืนหนึ่งเสียงกระซิบจากป่าได้เปลี่ยนความเชื่อนั้นไปตลอดกาล ถ้าคุณได้ยินเสียงนี้ อย่าหันกลับไปมอง และอย่าลืม ในป่าไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณ ณัฐเป็นคนที่หลงใหลการเดินป่าแบบถอนตัวไม่ขึ้น เขาเริ่มต้นเดินป่าครั้งแรกตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยปีสุดท้าย ช่วงเวลาที่เพื่อนส่วนใหญ่มัวแต่สนุกกับการเที่ยวกลางคืน หรือแฮงเอาท์ตามคาเฟ่ แต่ณัฐกลับเลือกที่จะหายตัวไปจากโลกเมืองใหญ่ในวันหยุดยาว เพื่อมุดเข้าไปในป่าที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยคิดจะไป เขาบอกเสมอว่า ในป่าเขารู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ความเงียบงันในป่า การได้ยินเสียงใบไม้เสียดสีกับลม เสียงน้ำหยดจากยอดไม้ เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยเคลื่อนไหวในเงามืด ทั้งหมดนี้คือบทเพลงของธรรมชาติที่ทำให้หัวใจณัฐสงบ และได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดเจนกว่าที่ไหนๆ ณัฐเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่า ป่าเป็นเหมือนครูสอนชีวิต ให้เขารู้จักความอดทน การเอาตัวรอด การฟังเสียงร่างกาย และการสังเกตสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่คนเมืองมักมองข้าม เขาชอบอยู่กับตัวเอง ชอบกางเต็นท์คนเดียว ทำอาหารง่ายๆ ด้วยเตาแก๊สพกพา แล้วนั่งจิบกาแฟร้อนๆ ท่ามกลางหมอกยามเช้า ปีนี้ณัฐตั้งใจจะไปป่าดงดิบทางภาคเหนือ ที่คนท้องถิ่นเตือนว่าห้ามเข้าไปคนเดียว เพราะเชื่อว่ามีวิญญาณเฝ้าป่า หรือที่บางคนเรียกว่าเจ้าที่ที่ไม่ยอมรับคนแปลกหน้า แม้ชาวบ้านบางคนจะพูดด้วยเสียงหัวเราะเหมือนเป็นเรื่องล้อเล่น แต่สายตาพวกเขากลับเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นเหมือนพยายามเตือนจริงๆ ณัฐเตรียมตัวนานหลายเดือน เขาศึกษาแผนที่ดาวเทียม เส้นทางน้ำ จุดกางเต็นท์ และเตรียมอุปกรณ์เอาตัวรอดทุกอย่างอย่างละเอียด ทั้งมีดพก เชือก ไฟฉายสำรอง อาหารแห้ง ยา และเครื่องมือสื่อสารแบบดาวเทียม ซึ่งเขาเชื่อว่าพร้อมรับทุกสถานการณ์ เมื่อเดินทางไปถึงป่าในวันแรก ทุกอย่างยังคงสวยงามเกินบรรยาย ทางเดินเต็มไปด้วยมอสนุ่มๆ ที่คลุมหินและลำต้นไม้เก่าแก่ แสงแดดหลอดผ่านยอดไม้ลงมาเป็นลำแสงอ่อนๆ คล้ายม่านแสงในโบสถ์เก่า เสียงนกป่าร้องประสานกันเป็นจังหวะ เหมือนกำลังต้อนรับผู้มาเยือน ณัฐเดินสำรวจจนเจอจุดกางเต็นท์แรกใกล้ลำธาร น้ำใสจนมองเห็นก้อนหินเล็กๆ ใต้พื้นน้ำ เขารีบกางเต็นท์จัดของและหาฟืนมาก่อกองไฟ
กลางคืนวันแรกเป็นคืนที่สงบ เสียงน้ำไหลชัดเจน ผสมกับเสียงจักจั่นและกบป่าที่คอยขับกล่องรอบๆตัว ณัฐรู้สึกว่าการได้อยู่ในป่าเพียงลำพัง เป็นการชำระจิตใจจากความเครียดในเมืองใหญ่ เขาเขียนบันทึกลงสมุดทุกคืน จดความรู้สึก จดเสียงที่ได้ยิน จดภาพที่ได้เห็น พอรุ่งเช้าเขาล้างหน้าในลำธารสูดอากาศเย็นสดชื่นจนเต็มปอด ก่อนจะเก็บเต็นท์และมุ่งหน้าเดินลึกเข้าไปอีกเรื่อยๆ เส้นทางเริ่มแคบลง และเริ่มมีเถาวัลย์หนาทึพาดขวาง ทางเดินเต็มไปด้วยใบไม้ร่วงเก่าๆหนาเตอะ จนบางครั้งณัฐต้องใช้มีดตัดทางเอง ตลอดทั้งวันเขาแทบไม่เจอร่องรอยสัตว์ป่าใหญ่เลย มีแต่เสียงนกประหลาดที่เขาไม่เคยได้ยิน เสียงมันฟังเหมือนเด็กหัวเราะ ค่อยๆ แต่แผ่วหายไปกับลม จนณัฐขนลุกชั่ววูบ แต่เขาก็พยายามปลอบใจตัวเองว่าอาจเป็นนกสายพันธุ์ที่ไม่เคยเห็น ตอนสายๆ เขาพบรอยเท้าแปลกๆ คล้ายรอยเท้าคน แต่กลับมีเพียงครึ่งเดียว ลากยาวไปกับพื้นดิน ราวกับเจ้าของรอยนั้นไม่ได้เดิน แต่คลานหรือถูกลากไป ณัฐหยุดยืนมองอยู่นาน ก่อนจะบันทึกรูปลงในสมุดบันทึก เขาพยายามไม่สนใจ และเดินต่อไปโดยที่หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว เมื่อใกล้บ่าย เขาเจอต้นไม้ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นในชีวิต มันสูงจนยอดชี้ฟ้าจนมองไม่เห็นปลาย ลำต้นหนา เถาวัลย์พันรัดเหมือนงูขนาดยักษ์ รากยื่นยาวออกมารอบๆ เหมือนขาของสัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ณัฐรู้สึกถึงแรงดึงดูดแปลกๆ จากต้นไม้ เหมือนมันกำลังเรียกเขาให้เข้าใกล้ เขาจ้องมองไปเรื่อยๆ จนลืมความระวัง รอบตัวเริ่มเงียบลงผิดปกติ แม้แต่เสียงลมก็หายไป เขาได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นดัง ตุบ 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 ณัฐหาที่กางเต็นท์ตรงโคนต้นไม้ใหญ่ ตัดสินใจจะค้างแรมตรงนี้ เพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นประสบการณ์พิเศษในชีวิต ทว่าเขาไม่รู้เลยว่า ต่อจากนี้จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป
ณัฐใช้เวลาเกือบชั่วโมงในการจัดพื้นที่รอบต้นไม้ใหญ่ เขากวาดเศษใบไม้แห้งออก จัดเต็นท์ให้หันล่าไปทางลำธารเล็กๆ ที่อยู่ห่างไปไม่กี่สิบเมตร แล้วก่อกองไฟด้วยกิ่งไม้แห้งที่หาได้ ระหว่างที่มือกำลังจัดฟืน เขารู้สึกถึงสายตาบางอย่าง จ้องมองมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นเพียงเถาวัลย์ที่แกว่งช้าๆตามแรงลม เขาพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกไป แล้วหันกลับไปชงกาแฟร้อนๆ กลิ่นหอมอ่อนๆของกาแฟทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นชั่วคราว เขาเปิดสมุดบันทึก จดรายละเอียดของวันนี้ รวมทั้งรอยเท้าประหลาด และเสียงนกหัวเราะที่ยังค้างคาใจ
ตกเย็น อากาศเริ่มเย็นลงจนต้องหยิบเสื้อกันหนาวมาใส่ ท้องฟ้าเหนือยอดไม้ค่อยๆ เปลี่ยนสีจากส้มอ่อนเป็นม่วงเข้ม จนกระทั่งมืดสนิท เสียงแมลงป่าเริ่มดังระงมขึ้น บรรยากาศที่เคยสงบกลับค่อยๆ กลายเป็นความอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ณัฐนั่งนิ่งอยู่ข้างกองไฟ เขาจ้องเปลวไฟเต้นไปมา ราวกับมีรูปร่างประหลาดลอยขึ้นมากับควัน ทุกครั้งที่สายตาเผลอเหลือบไปมองต้นไม้ใหญ่ เขาจะรู้สึกเหมือนเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเสมอ แต่พอเพ่งมองอีกครั้ง ทุกอย่างกลับนิ่งสนิท เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่า ความเหนื่อยล้าจากการเดินป่าทั้งวันคงทำให้ประสาทหลอน เสียงหัวใจยังคงเต้นแรง ความเงียบรอบตัวกลับกลายเป็นเสียงดังในหัว ความเงียบที่ไม่เคยเผชิญแบบนี้มาก่อน แล้วเสียงกระซิบแรกก็ดังขึ้น ออกไป ออกไปจากที่นี่ เสียงแผ่วเบาจนแทบจะคิดว่าเป็นลม แต่กลับได้ยินชัดอยู่ในหู มันไม่เหมือนเสียงธรรมชาติที่เคยได้ยิน มันเป็นเสียงของบางสิ่งที่พยายามจะพูดกับเขา ณัฐขยับตัวไปมา หันมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่พบใครหรืออะไรทั้งนั้น เขาตะโกนถามออกไป ใครน่ะ แต่มีเพียงเสียงก้องของตัวเองตอบกลับ เขาตัดสินใจหยิบไฟฉาย ลุกขึ้นยืน ส่องไปรอบๆเต็นท์เถาวัลย์ที่พันอยู่กับต้นไม้ใหญ่ ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนงูที่กำลังเลื้อย ไม่มีลม แต่เถาวัลย์กลับแกว่งไหวเหมือนมีชีวิต เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ เขาสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่างบนลำต้น คล้ายรอยขีดเขียน หรือสลักเป็นอักษรโบราณที่ไม่รู้ความหมาย รอยพวกนั้นดูเหมือนจะเป็นรูปคนกำลังคุกเข่า มือยกขึ้นเหมือนขอความช่วยเหลือ บางรูปดูเหมือนมีปากอ้ากว้าง ร้องไห้ บางรูปกลับหัวห้อยเหมือนถูกแขวนเอาไว้ ณัฐรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่ท้ายทอยไล่ลงไปถึงปลายเท้า มือที่ถือไฟฉายเริ่มสั่น เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น จนเขาได้ยินเป็นประโยคยาว ช่วย ช่วยพวกเรา ออกไป หนีไป เขาหันกลับไปที่เต็นท์ทันที แต่พบว่ากองไฟที่เคยลุกโชนกลับมอดดับลง เหลือเพียงกลุ่มควันขาวลอยเอื่อยขึ้นฟ้า ความมืดเข้าครอบงำทั่วทั้งบริเวณ มีเพียงแสงไฟฉายในมือที่สั่นไหว เขารีบกลับเข้าเต็นท์พยายามรูดซิปปิด แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบตัว ราวกับมีใครหลายสิบคนยืนอยู่รอบเต็นท์ บางเสียงฟังเหมือนผู้หญิงร้องไห้ บางเสียงเหมือนเด็กเล็กกระซิบใกล้หู ณัฐเอาผ้าห่มคลุมหัว พยายามปิดหู แต่เสียงนั้นก็ยังคงลอดเข้ามาเหมือนแทรกเข้ามาในหัวโดยตรง หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด เขาพึมพำในใจ แค่ฝัน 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 แต่เสียงกระซิบก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ชัดขึ้นเรื่อยๆ บางครั้งแปลเป็นเสียงกรีดร้องสั้นๆ ที่ดังจนต้องอุดหูแน่น ความรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ความหนาวเย็นทะลุผ้าห่มเข้ามา ร่างกายเขาสั่น uncontrollably อย่างข่มขู่ไม่ได้ จนฟันกระทบกันเสียงดัง ณัฐรู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่ป่าแบบที่เขาเคยรู้จักอีกต่อไป ที่นี่มีบางสิ่งที่ไม่ต้องการให้เขาอยู่ และมันกำลังบอกเขาชัดๆ ว่าให้หนีไปก่อนที่จะสายเกินไป ณัฐนอนขดตัวอยู่ในเต็นท์ทั้งคืน พยายามข่มตาหลับแต่ก็ไม่สำเร็จ เสียงกระซิบยังคงดังเป็นระลอก บางครั้งก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกลับมาอีกครั้งด้วยความเข้มข้นและบิดเบี้ยวมากกว่าเดิม เหมือนเสียงหลายสิบเสียงพูดซ้อนกันจนฟังไม่ออก ท่ามกลางความกลัวสุดขีด ณัฐเริ่มได้กลิ่นบางอย่างโชยเข้ามา มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่า ฉุนจนต้องอุดจมูก เขาหายใจไม่ออก รู้สึกเหมือนจะอาเจียน ร่างกายเขาสั่นยิ่งกว่าเดิม เหงื่อไหลอาบทั่วตัวทั้งที่อากาศหนาวจัด ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงกรีดร้องยาว เหมือนเสียงผู้หญิงกรีดร้องสุดชีวิต เสียงนั้นดังอยู่ข้างเต็นท์ร่างเขาชาวาบไปทั้งตัว มือกำผ้าห่มแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ไฟฉายในมือที่เขากำไว้ส่องออกไปนอกเต็นท์ผ่านผ้า เขาเห็นเงาลางๆ คล้ายผู้หญิงผมยาว ยืนก้มหน้า ใกล้เต็นท์แค่เอื้อม แขนยาวผิดปกติจนปลายมือแทบจะลากไปกับพื้น ณัฐหายใจถี่ขึ้น สมองตีกันจนแทบคิดไม่ออก แต่ในหัวมีเพียงประโยคเดียวที่วนซ้ำไปมา หนี หนีเดี๋ยวนี้ เขารวบรวมความกล้า ค่อยๆรูดซิปเต็นท์ มือสั่นจนแทบทำไม่ได้ ในที่สุดเขาก็กระชากซิปเปิดออก แล้วพุ่งตัวออกมา เสียงกรีดร้องรอบๆ ดังระงมจนหูอื้อ เงาดำจำนวนมากปรากฏขึ้นระหว่างต้นไม้ มันไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนั้น แต่เหมือนมีคนอื่นๆ ยืนเต็มไปหมด ทุกตัวตนขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เขาคว้ากระเป๋าใบเล็กที่มีอุปกรณ์จำเป็นที่สุด วิ่งหนีโดยไม่มองกลับไป เสียงกิ่งไม้แตก เสียงใบไม้ถล่มตามหลังดังตลอดทาง เหมือนเงาพวกนั้นไล่ตามมาในความมืด ณัฐวิ่งผ่านลำธาร น้ำเย็นจัดสาดเข้าใบหน้าและลำตัวจนเจ็บ เขาไม่หยุดแม้จะลื่นล้มซ้ำแล้วซ้ำอีก มือเต็มไปด้วยบาดแผลจากหินและกิ่งไม้ เขาพยายามปีนเนินสูงเพื่อหาทางออก แต่เสียงกระซิบยังคงตามติดมา อยู่กับเรา อยู่ที่นี่ เสียงนั้นกลายเป็นเสียงครวญครางโหยหวน ราวกับจะฉุดรั้งเขากลับไป ความรู้สึกหนาวเย็นทะลุเข้ากระดูกจนปากเขาสั่น ณัฐวิ่งต่อเนื่องจนขาแทบหมดแรง เหงื่อและเลือดผสมกันไหลลงตามคอ เขาสะดุดรากไม้ล้มลง กลิ้งลงเนินลาดชัน ร่างกระแทกหินและตอไม้จนเจ็บแปลบไปทั่ว เขารู้สึกเหมือนขาหัก แต่ต้องกัดฟันลุกขึ้น วิ่งต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้น เขาจะเห็นเงาดำปรากฏเป็นระยะ บางครั้งเหมือนกำลังคลาน บางครั้งเหมือนยืนจ้องนิ่ง ๆ ห่างไปไม่กี่เมตร เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะเย็นเยียบ สะท้อนก้องในหัว ไม่มีใครหนีได้ ไม่มีใครหนีไปได้ ในหัวเขาเต็มไปด้วยภาพหลอน ภาพคนถูกแขวน ภาพเถาวัลย์พันรอบร่างคนจนมิด ภาพปากที่อ้ากว้างจนผิดธรรมชาติ เหมือนทุกเสียงและทุกเงาหลอมรวมเข้ามาโจมตีสติ ณัฐรู้สึกตัวเบา ร่างสั่น ใกล้หมดสติ แต่สัญชาตญาณเอาตัวรอดสั่งให้วิ่งต่อ สุดท้ายเขามองเห็นแสงจางๆรำไร เหมือนแสงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น เขารวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย วิ่งพุ่งไปทางแสงนั้น ไม่รู้ว่ารอดหรือไม่ แต่รู้ว่าถ้าหยุดเขาจะไม่มีวันได้กลับออกไปอีก
ณัฐวิ่งไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าลมหายใจแทบจะขาด ร่างกายเหมือนจะหยุดทำงานทุกเมื่อ เขาทรุดลงตรงขอบป่าที่แสงเช้าสาดเข้ามาเต็มใบหน้า กลิ่นอากาศสดชื่นปะทะจมูก แต่ความรู้สึกนั้นกลับไม่ได้ทำให้เขาสบายใจ เขานั่งหอบ หูยังคงได้ยินเสียงกระซิบแว่วๆ เหมือนมันฝังเข้าไปในหัว ไม่มีทางสลัดออกได้ ภาพเงาดำ เถาวัลย์และใบหน้าที่บิดเบี้ยวยังคงลอยวนอยู่ตรงหน้า ตาของเขาสั่นไหว น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เมื่อณัฐพยายามลุกขึ้น เขาพบว่าขาซ้ายบวมและมีเลือดไหลจากแผลยาวที่หัวเข่า เสื้อเต็มไปด้วยคราบโคลนและรอยขีดข่วน เสื้อกันหนาวขาดเป็นทางยาว เขาเดินโซซัดโซเซออกไปยังทางที่พอจะเป็นเส้นทางของชาวบ้าน ระหว่างทางเขาหยุดทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพัดผ่านใบไม้ เพราะมันทำให้เขานึกถึงเสียงกระซิบในคืนนั้น พอเดินไปได้สักพัก เขาเจอร่องรอยของคน ขวดน้ำพลาสติกเก่า เศษถุงขนม และกองไฟเก่า ร่องรอยเหล่านี้คือสิ่งที่เขารู้สึกดีใจที่สุดในชีวิต เพราะมันหมายความว่าเขาใกล้ออกสู่เขตปลอดภัยแล้ว ในที่สุดเขาก็เจอบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งที่อยู่ริมป่า เจ้าของบ้านเป็นชายชราคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับหลาน เขาเห็นณัฐเดินโซซัดโซเซเข้ามา จึงรีบออกมาพยุง พาเข้าไปในบ้านทันที เมื่อได้ยินเสียงชาวบ้านพูด ณัฐก็ปล่อยโฮออกมา น้ำตาไหลไม่หยุด ร่างสั่นเหมือนเด็กที่หลงป่าหลายวัน เขาเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเครือ มือไม้สั่นไม่หยุด ชายชราได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ ก่อนจะพูดว่า
ป่านั่นไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก เขาว่ากันว่า ใครที่ได้ยินเสียงกระซิบจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก ณัฐนั่งนิ่ง มองไปที่พื้นไม้ เหงื่อไหลอาบใบหน้า รู้สึกหนาวเย็นจับใจ แม้จะนั่งอยู่ในบ้านที่ปลอดภัยแล้วก็ตาม ทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เขาจะสะดุ้ง หันขวับไปมองรอบๆตัว หลังจากวันนั้น ณัฐกลับกรุงเทพทันที เขาไม่เคยกลับไปเดินป่าอีก ไม่แม้แต่จะออกทริปเล็กๆ เขาลาออกจากงานประจำ หันมาอยู่กับบ้านเงียบๆ หลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน ทุกคืนก่อนนอน เขาจะได้ยินเสียงกระซิบในหัว เสียงนั้นวนซ้ำไปมา บางครั้งก็แผ่วเหมือนสายลม บางครั้งดังจนเขาต้องเอามืออุดหู เสียงร้องไห้ เสียงขอความช่วยเหลือ เสียงหัวเราะบิดเบี้ยว เหล่านี้ทำให้เขานอนไม่หลับ เขาพยายามอธิบายกับคนรอบข้าง แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนคิดว่าเขาเครียดเกินไป หรืออาจเป็นอาการหลอนหลังจากประสบการณ์ใกล้ตาย ณัฐค่อยๆ กลายเป็นคนเงียบขรึม แววตาหวาดระแวง เขาไม่ไว้ใจแม้กระทั่งเสียงฝนตก หรือเสียงนกร้องริมหน้าต่าง เขามักจะขังตัวเองอยู่ในห้อง ม่านปิดสนิท ไม่ให้แสงหรือเสียงจากข้างนอกเข้ามา เขาเขียนบันทึกถึงคืนนั้นซ้ำๆ เหมือนต้องการเตือนตัวเองว่า อย่ากลับเข้าไปอีก ในบันทึกทุกหน้าจะลงท้ายประโยคเดียวกันว่า มันยังคงอยู่ มันยังตามมา ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นในป่านั่น แต่สำหรับณัฐเสียงกระซิบยังคงวนเวียนอยู่ไม่จบ และเขาจะไม่มีวันเป็นคนเดิมอีกเลย
ขอบคุณทุกคนที่ฟังเรื่องราวของคืนนี้จนจบ หากคืนนี้คุณได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆผ่านหน้าต่าง หรือเสียงลมหายใจใกล้หู อย่าพยายามฟังว่าเขาพูดว่าอะไร และอย่าหันกลับไปมองเด็ดขาด เพราะบางครั้งเสียงกระซิบนั้นอาจไม่ได้มาจากลม แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ยินจะกล้าลองฟังดูไหม ถ้าชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ แล้วพบกันในตอนต่อไปของ Dark Night